สิ่งที่ให้มาแล้วก็คือคู่มือภาษาไทยนะครับมาเรียบร้อยแล้วเนาะครับผม N700 ปลั๊กไฟมาเรียบร้อยหัว GPS เทคโนโลยีใหม่นะครับขนาดเล็กมากนิดกระทัดรัดตัวกล่องก็จะมีกล่องด้านในอีกทีหนึ่ง SAMYUNG N700 N คือ GPS ถ้ามี NF แสดงว่ามี GPS และก็ Sounder แต่ตัวนี้เป็น N ก็คือ GPS จอขนาด 7 นิ้วนะครับเพื่อเรือประมงนะครับ อ้าวเปิด power ไฟ 12 โวลต์นะครับสามารถใช้ได้ทั้งไฟ 12 โวลต์และไฟ 24 โวลต์นะครับนี่สัญญาณลงเรียบร้อยแล้วนะครับ เส้นหัวเรือนะครับผมจะเลือกยาวสุดนะเพราะเป็นเรือประมงเนาะครับผมสำคัญนะครับ mark ที่ท่านใส่นะครับให้ใส่เป็นอย่าใส่ mark เป็นสีดำนะครับเพราะเมื่อท่านเลือกเป็นโหมดสีกลางคืนถ้าเลือกสีดำมันไม่สามารถเห็นสัญลักษณ์ของเราได้นะครับให้เลือกสีอื่นๆที่ไม่ใช่โทนสีคล้ำสีดำนะครับสไตล์ SAMYUNG นะครับออกแบบมาให้เล่นง่ายนี่คือสาเหตุของ SAMYUNG นะครับตัว N700 สมมติว่าเราต้องการเลือกไปกาบาทเลือกกาบาทออกมาปั๊บ กด go to ก็นำทางแล้วนะครับ ก็จะมีข้อมูลบอกว่าจากที่เรือเราอยู่นะครับไปปลายทางระยะทางที่เท่าไหร่11 ไมล์นะครับเมื่อเราต้องการยกเลิกนะครับเลื่อนมาหาคำว่ายกเลิกการยิงดาว แล้วก็ enter ยกเลิกแล้วนะครับเดี๋ยวกาเปลี่ยนโหมดสีกด power enter นะครับแล้วก็เลื่อนมาหากากบาทก็เป็นสีปกติทันที exit ออก เล่นง่ายครับ SAMYUNG ออกแบบมาเล่นง่ายนะครับ SAMYUNG ก็จะมีหน้าต่างๆมาให้เรียบร้อยตัวนี้เป็น GPS เนาะต้องการใดๆจุดยิงต่างๆ Copy ข้อมูลก็สั่งจากหน้านี้ได้ทั้งหมดนะครับ การ mark ก็จะมี2แบบหลักๆนะครับกดม็อบ1ครั้งเวลาเราวิ่งเรือเรียบร้อยนะครับ mark แล้วหรือการ mark ด้วยกาบาทนะครับเลือกกาบาทไปปั๊บ กด enter ก็ mark แล้วนะครับต้องการลบก็เลื่อนกาบาทมาทับตำแหน่งที่การลบนะครับกดเมนูนะครับกด enter ก็ได้นะครับเอาเมนูออกเมนู ครับเลือกแก้ไขย้ายลบเราก็เลือกได้อันนี้บังทำเป็นลบ enter ใช่ เรียบร้อยลบแล้วนะครับแล้วนี่คือปุ่มด่วนในการเปลี่ยนสัญลักษณ์นะครับเปลี่ยนสัญลักษณ์ปุ่มด่วนนะครับต้องการสัญลักษณ์อะไรเราก็เปลี่ยนเข้าไปนะครับนี่คือหลักๆของ SAMYUNG เล่นง่ายจริงครับออกแบบมาให้เล่นง่ายเลยนี่คือข้อดีของ SAMYUNG จริงๆเลยครับผมคลิปอาจจะไม่ได้ยาวอะไรมากเนาะเพราะเน้นใช้งานง่ายๆไม่ยุ่งยากครับผมชื่อเกาะต่างๆนิดนึงชื่อเกาะต่างๆชื่อเกาะต่างๆก็จะเป็นภาษาไทยทั้งหมดนะครับทุกพื้นที่ในทะเลบ้านเราก็จะเป็นภาษาไทยทั้งหมดนะครับแต่เครื่องนี้เราออกแบบมาใส่แนวเขตประมงให้เลยนะครับ นี่คือแนวเขตประมงล่าสุดนะครับเราจัดให้เรียบร้อยมาพร้อมแนวเขตประมงนะครับนี่ครับสังเกตนะครับผมเดี๋ยวซูมไปปุ๊บ ทางสุราษฎร์ธานีนะครับ นี่คือแนวเขตประมงนะครับนี่ครับรายละเอียดแบบนี้เลยนี่คือข้อดีของ SAMYUNG ที่ออกแบบมาเพื่อให้เล่นง่ายเพื่อไม่ให้ยุ่งยากนะครับจอ7นิ้วดูสบายๆกันไป พวกหลุมดอนต่างๆหลักๆก็อยู่ประมาณนี้เลยนะครับมีอยู่แล้วในพื้นแผนที่เพราะเองตัวของ SAMYUNG นะใช้เป็นแผนที่ของตัวตระกูลของพวกกลุ่ม CMAP นะครับ ประกัน1ปีนะครับเกิดหมดประกันไปแล้วนะครับทุกเคสจะจบในการ3วันในการแก้ไขไม่รวมส่งไปส่งกลับนี่คือข้อดีของ SAMYUNG ครับผม